ด่าเลย พอเวลามาเข้ากล้องปุ๊บเริ่มเขาก็5 4 3 2 1 action ก็แล้วก็เริ่มลุยก็ด่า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 เขาก็เราก็คิดว่าจบแล้วเขาก็บอกว่าอาจารย์เอาแบบเมื่อกี้เลยนะเหมือนเดิมฮะเมื่อกี้ยังไม่ได้อัดเทปเหรอ แล้วอาจารย์ด่าเต็มที่มากด่าสุดเลยเมื่อกี้นี้คือด่าแบบไม่ปล่อยเลยคือด่าแบบสุดตัวเลยอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันจะ take เดียวจบปรากฏว่าเขายังไม่ได้อัดเทปคือเขาแค่ดูมุมกล้องฟังเสียงอะไรเฉยแล้วสักพักไมค์ก็เริ่มมาเลยมาตายห่าเขาบอกว่าเอาเหมือนเดิมนะอาจารย์เอาแบบคล้ายๆใกล้เคียงที่สุดแล้วปกติเราด่าไม่เคยมีสคริปต์เราจะด่าเราก็ด่าแล้วมันจะเหมือนเดิมได้ไงคำถาม เขาก็ take ที่สอง take ที่สองผ่านเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมตัวจะกลับแล้วปรากฏเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งมุมกล้องไม่ได้ มุมกล้องไม่ได้ไม่ใช่ความผิดกูและความผิดมึงละคุณพจน์อานนท์ไม่ใช่กูแน่ๆแล้ว รอบที่สามมุมกล้องยังไม่ได้อีกเดินวนอย่างเงี้ยเดินวนไปวนมากลับไปนั่งที่เดิมพูดแบบเดิมทำอะไรอาจารย์วันนั้นนะรู้สึกเหนื่อยเลยอาจารย์ขึ้นรถอาจารย์นั่ง ในทั้งที่ใช้ระยะเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงแต่จะรู้สึกมันหมดพลังเลยอะ หมดพลังงานแล้วรู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราต้องอาศัยแบบกำกับสติสัมปชัญญะเราอย่างยิ่งอะเพื่อที่จะให้อะไรให้มันเหมือนเดิม ให้มันซ้ำเดิมที่สุดจนที่สุดอาจจบไปผ่านไปแล้วรู้ว่าโอ้โหมันไม่ง่ายการเป็นนักแสดงแล้วจะบอกว่าไม่เหมาะกับอาจารย์มาใครติดต่อมาไม่ต้องรับนะไม่เอาแล้วเพราะรู้สึกไม่เหมาะกับเราอะ เนี่ยมันเป็นความเข้าใจ ทีนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อย่างถูกต้อง เราจะทำสิ่งนั้นออกมาได้อย่างดี แต่ถ้าเราเข้าใจในบางสิ่งบางอย่างไม่ถูกต้อง หรือเรายังไม่เข้าใจบริบทอย่างอาจารย์ไปเนี่ยอาจารย์ไม่รู้เลยว่า เหมือนคนเป็นดารานักแสดงเนาะใหม่ๆมันจะตื่นกล้องมันจะไม่เข้าใจแรกๆมาทำงานแต่เมื่อทำมาจนอายุปูนเนี่ยมันก็จะเริ่มเข้าใจใช่ไหมว่าเราเข้ากล้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้เด็กรุ่นใหม่ๆมันก็จะปรับตัวใหม่แต่เราเนี่ยมันเป็น professional เราเข้าไปปุ๊บมันกระโดดเข้าไปมันรู้เลยว่าต้องพูดอะไรต้องทำยังไงต้องแสดงแบบไหนมันเข้าใจหมดเพราะอะไรประสบการณ์นี่เรียกว่าความเข้าใจ แต่ทีนี้ถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของบุญน่ะ ปัญหามันเกิดสิเราก็ต้องทำอะไรหลาย take การทำบุญของเรากี่ take แล้วในชีวิต มันทำมาแล้วกี่ครั้งแล้วเราเคยเรียนรู้กับบทเรียนที่เราเคยทำบุญมาเนี่ยแล้วมันทำให้ไอ้บทเรียนเนี้ยในชีวิตของเราเนี่ยมันสามารถทำให้เราเข้าใจในไอ้ action ในการทำบุญแต่ละวันแต่ละวันหรือตลอดชีวิตของเราเนี่ยทำให้เราเข้าใจในบริบทในการใช้ชีวิตยังไงบ้างหรือไอ้การทำบุญของเราในปัจจุบันมันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรเราได้บ้าง มันสามารถทำให้เราพัฒนาชีวิตจิตใจยังไงได้บ้าง มันสามารถเปลี่ยนแปลงเราให้ดีกว่าเดิมขึ้นยังไงบ้าง คนเป็นนักแสดง อย่างเราสองคนเป็นนักแสดงเมื่อก่อนมีเงินแบบนี้ไหม แรกๆเลย ไม่มีใช่ไหมแต่ทุกวันนี้มันมีกว่าวันแรกไหมมีกว่าวันแรกประสบการณ์ที่มีก็มีมากกว่าวันแรกถูกต้องไหม ดังนั้นในคำว่าเมื่อก่อนมันไม่มีแต่ปัจจุบันมันมีแปลว่าอะไรมันดีขึ้นถูกต้องป่ะ การดีขึ้นเพราะเราเรียนรู้ใช่ป่ะว่ามันต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง คำถามคือพวกเราทุกคนเคยเรียนรู้ในการใช้ชีวิตของตัวเองไหมว่าเราจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างจากไอ้บุญที่เราทำแล้วหวังว่ามันจะดี คำถามคือดียังไง ถ้าอาจารย์ถามนักแสดงอาวุโสสองคนนี้ใช้คำว่าอาวุโสได้ไหมได้นะไม่เป็นการดูถูกว่าแก่ใช่ไหม เราก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในกล้องหันให้เขาดูซิว่าแก่ไหมเนี่ย ยังมีความสวยงามเป็นธรรมดาเห็นไหมยังมีความสวยงาม ตามเหตุตามปัจจัยอายุเท่าไหร่แล้วนี่ โอ้โห70แล้วยังหน้าได้ขนาดนี้ก็อยู่เลยเนี่ยนี่ถ้าอาจารย์70นี่ อาจารย์น่าจะนอนติดเตียงแล้วนะในเวลานั้นนะไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ปกติได้นะ นี่ถ้า70ถ้าเป็น70คนอื่นนะนมนี่ลากพื้นแล้วนะจะบอกให้ นี่พวกนี้ยังเต่งตึงอยู่เลยนะ70บางคนนี่ไม่เหลือนะสภาพบางคน40นี่ดูไม่ได้นะเป็นป้าแก่นอนอยู่บ้านนะนั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะบางคนอายุเพื่อนอาจารย์เนี่ยอายุแค่39นะ มันอยู่บ้านนี่แก่มากเลยอ่ะอ้วนปล่อยตัวเองเพแก่ แล้วก็มานั่งบ่นกูไปทำอะไรมาทำวิบากกรรมอะไรมาทำไมผัวทิ้งก็ไม่แปลกกูดูสภาพมึงไปกูก็ทิ้งนะ มันจะเหลืออะไรล่ะใช่ไหมล่ะ เพราะอะไรมันไม่เรียนรู้ชีวิตอ่ะ มันไม่เรียนรู้ว่าตัวเองจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจะบอกให้ว่าการปฏิบัติธรรม มันไม่ใช่ไปนั่งสังกตายเป็นป้าแก่นั่งอยู่บ้าน ไม่คิดจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่คิดจะทำให้ตัวเองแม้แต่โสดาบันก็ยังทำให้ตัวเองเกิดความสวยงามได้นะโสดาบันเนี่ยยังรักความสวยความงามนะแต่เขาเห็นแล้วว่าไม่มีอะไรเป็นของเขาแต่เขายังมีความยึดอยู่แต่รู้ว่าไม่ใช่ เหมือนเราแบบเราพอใจในพระพุทธรูปองค์เนี่ยอย่างอาจารย์เดินเข้ามาเนี่ยจะบอกโอ้โหรูปสวยจังเลย แต่คำถามคืออาจารย์ต้องเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในพุทธรูปองค์นี้ไหมไม่จำเป็นอาจารย์จำเป็นต้องโอ้ยอยากได้เอากลับบ้านเลยจำเป็นนะไม่จำเป็นแต่เราชมเชยในความสวยงามนี้ได้เพลินพอใจในความสวยงามนี้ได้แต่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นของเราเท่านั้นมันไม่จำเป็นต้องไปผูกติดนี่มันไม่จำเป็นต้องไปยึดอย่างเดียวนี่ ดังนั้นเรายังพอใจในความสวยงามยังประดับตกแต่งตัวเองให้เกิดความสวยงามได้ตามปกติแต่ให้เรารู้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่เรานะ วันหนึ่งมันจะเดินสู่ความเสื่อมนะ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจในบริบทของความเสื่อมมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดความทุกข์ใจเพราะเราไม่อยากให้มันเดินสู่ความเสื่อม อาจจะถามว่า ทุกวันนี้พวกเราทุกคนยังทำงานได้ แต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเส้นเลือดในสมองแตกแล้วต้องนอนติดเตียง แต่สติสัมปชัญญะยังรับรู้ทุกอย่างนะแค่อาจจะอัมพาตครึ่งซีกแต่การพูดการจาทุกอย่างยังได้วันนั้นเราจะเสียใจไหมคำถาม จากเมื่อวานเนี่ยยังเดินเหินทำงานทุกอย่างได้แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องนอนเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวคำถามคือทุกข์ไหม ทุกข์เพราะอะไรมันเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ตั้งรับไม่ทันเนี่ยความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา คำถามคือเราทำบุญ เรามีโอกาสได้เข้าใจเนื้อหาของคำว่าทำบุญไหมว่าเราทำไปเพื่ออะไร เราทำบุญเรามีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมะพระเจ้ามากขึ้นไหมว่าเราได้ฟังธรรมแล้วจะได้กลับมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองยังไงเราได้มีบริบทตัวนี้บ้างหรือเปล่า การไปวัดเนี่ยจุดประสงค์ไปเพื่ออะไร ไปได้ยินได้ฟังธรรม ถ้าไป วัดแล้วไม่ได้ฟังธรรมไม่เกิดประโยชน์เพราะการเข้าไปหาสมณะหรือพระภิกษุสงฆ์จุดประสงค์หลักคือ เราเนี่ยจะได้ยินได้ฟังธรรม อาหารเนี่ยนำไปถวายไม่ใช่ไปถวายแล้วกลับบ้าน แต่เจตจำนงของการถวายข้าวน้ำยารักษาโรคคิลานปัจจยะเภสัชบริขาร หรือปัจจัยสี่ต่างๆถวายแก่พระจุดประสงค์เพื่ออะไร เพื่อไปฟังธรรม แล้วนำอาหารเหล่านั้นไปตอบแทนต่อพระภิกษุสงฆ์ที่แสดงธรรมให้เราฟัง ดังนั้นการไปที่ใดก็ตามมันไม่จำเป็นต้องเป็นวัดวาอารามสมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเนี่ยไม่ได้แสดงธรรมในวัดนะ พระองค์ทรงเดินไปในที่ใดก็ตามแล้วมีคนเนี่ยมาถามธรรมะพระองค์พระองค์ก็แสดงธรรม ในสมัยพุทธกาลพระองค์เดินเข้าไปหาสมณพราหมณ์เหล่าอื่นในสถานที่ของเขาในสถานที่ปฏิบัติของเขาแล้วก็ไปสนทนาธรรมกับเขาไปแลกเปลี่ยนความเห็น จนที่สุดพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยกลับมาอยู่กับพระพุทธเจ้าหมดเลยขอถวายตัวเป็นพุทธบริษัทสี่ อาจจะตั้งคำถาม ทุกวันนี้เราทำบุญกันเต็มประเทศไปหมดสลากเงินสลากทองกันมากมายเคยปวารณาตัวตัวเองสักครั้งหนึ่งไหมด้วยกายวาจาใจสุจริตว่าฉันขอถึงซึ่งพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดอันเกษมในชีวิต เคยปวารณาตัวไหม สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเวลาเขาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้าจบนะ เขาบรรลุธรรมเข้าใจธรรมดวงตาเห็นธรรม เขาประกาศด้วยวาจาเปล่งวาจาออกมาต่อหน้าพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์ขอถึงซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งนับจากวันนี้เป็นต้นไปไม่ขอหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอีกต่อไป
ต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียมต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียม
จะมีที่พึ่งอันเกษมคือรัตนตรัยนี้ตลอดชีวิตจนวันตาย เราเคยภาวนาตัวแบบนี้กันบ้างไหม
บูชาเทพต่อชะตาเบิกแว่เวียนเทียมบูชาเทพ
แล้วคำว่าภาวนาตัวอาจารย์ก็เคยภาวนานะประกาศตนเองเป็นพุทธมามกะ
ห่างไกลจากกิเลสห่างไกลจากกิเลส
สาวิกาสาวิพวกเราเป็นสาวก
พระองค์จึงไม่เสียใจ
อุบาสกอุบาสิกา
แต่เรานอกใจไหม
เราเคยภาวนาตัวอาจจะเคยภาวนาตัวสมัยเรียนม.ปลาย
นอกใจนะ ดังนั้นเมื่อเรา
ถวาย